สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้เราไปดูแนวทางเลขเด็ดที่ทำผลงานได้ดีกันครับสำหรับเลขตารางแม่ตุ๊กตาพารวยของกองสลากพลัสเข้าเต็มๆเลขท้าย2ตัวหวยงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 66 เรียกได้ว่าให้โชคคอหวยแบบต่อเนื่องเลยสำหรับเลขตารางแม่ตุ๊กตาพารวยหลังจากให้เลขตารางเข้าเต็มๆเลขท้าย2ตัวด้วยผลหวยงวดนี้ 17 มกราคม 66 มีดังนี้รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 812519 ส่วนเลขท้าย2ตัวได้แก่หมายเลข 47 ซึ่งตารางแม่ตุ๊กตาพารวยของกองสลากพลัสเลขตารางได้แก่หมายเลข 1 2 4 5 7 และหมายเลข 0 จากเลขตารางแม่ตุ๊กตาพารวยที่ให้มาคอหวยก็นำเลขไปสลับตำแหน่งซื้อกันซึ่งก็รับโชคความปังกันทั่วหน้ากับเลข2ตัวได้แก่หมายเลข 47 เอาเป็นว่าใครยังไม่ถูกงวดนี้ก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนโชคดีลุ้นกันต่อไปในงวดหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆจากช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ